สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทานเสาวรสนะคะ เสาวรสของเรา นี่ที่เราผ่าซีกไว้นะคะ ผ่าซีกแล้ว ผ่าซีกเสาวรสน่าทานไหมคะดู มีประโยชน์มากมายเลยนะคะสำหรับเสาวรสตรงนี้ ใครชอบทานไหมคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะเสาวรส มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับเสาวรสเนี่ย บางคนชอบเป็นทำเป็นน้ำเสาวรสนะคะ ชอบทำเป็นน้ำเสาวรสแต่สาวเมืองสิงห์ชอบมาทานกับพริกเกลือนะคะ กับพริกเกลือจะอร่อย นี่นะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้เราก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปแล้วก็เดี๋ยวใส่พริกป่น ก็จะแซ่บแล้วค่ะ แซ่บๆด้วยกันเลยนะคะ สำหรับเสาวรสนะคะ หอมมากเลยนะคะกลิ่นของเขานี่จะหอมชื่นใจนะคะหอมชวนทานนะคะหอมชวนทานด้วยหอมชวนกินนะคะ ถ้าอยู่ในลูกก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามตามแบบเสาวรสเนาะ บางคนก็อาจจะเห็นเป็น น้ำเสาวรสสำเร็จรูปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ลูกสดๆเลยนะคะ ที่เราจะมาควักออกจากลูกแล้วก็เอาไปใส่ถ้วยใส่น้ำตาลใส่ เกลือใส่ผงปรุง รสหรือว่าใส่พริกนะคะ ทานสดๆอย่างนี้แซ่บแล้วก็ชื่นใจนะคะ ดูนะคะ ความน่าทานของเขา น่าทานมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยแซ่บนัว มาแซ่บๆกับสาวเมืองสิงห์นะคะ แซ่บๆกันด้วยเสาวรสเนาะ